มาแล้วฮะ ใน เกมแรกครับผม
Ten seconds.
ถ้าคู่นี้ชนะไปเจอด้านฝั่งบีบีนะครับ พี่รัชโยพี่แกน่าจะต้องนิ่งแล้วแหละ พี่ก็แบบจัดชุดใหญ่ไง พี่รัชโย โซเฟดปาดก็อย่างนี้แล้วแบลซอไป พอพูดจบปุ๊บจะโดน first blood ไหมบลัดแกเน็ตเปิดมานกออกจิกล็อกขา นกออกอีกรอบหนึ่ง
Now the battle begins.
นกออก
Jack
รัชโยครับผมโดน first blood ไปเลยฮะ อุตส่าห์ให้กาเดียเตอร์ที่รัช แม่จะลงไปเช็ค rune นิดนึงครับ หน้าก็เลยเป็นแนบฮะ แล้วควินก็โดนอีกด้วย โอ้โห
A life wasted on frivolous gallantry.
start lane เฟดมาดีเลยแบบนี้ โอ้โห ก็ถือว่าหน่วง timing ของนั่นฝั่ง
Do Radiant want their middle
ดาริโยได้ เมื่อกี้นะ ตอนแรกนี่จะได้ Glove of Haste มาแล้ว ไลออนแอบซองครับ stun เปิดมาแล้วก็เฮกครับผมชุดใหญ่จัดเต็มครับ จัดการคิวกับเพื่อนบ้างครับ อัดใต้ป้อมนี้ชิวแคลนเอาก่อครับ เล่นใต้ป้อมไปครับ โอ้โห โยกหลบอิงสเวลกับพี่วิวกับควินรีแอควาร์ปมาครับทางด้านตัวของฝั่งเซเลรีครับผม แต่ก็น่าจะทำอะไรต่อไม่ได้เป็นการไล่คีบออกไปเฉยๆครับ ไม่งั้นป้อมแตกฮะ เป็น timing รถถังแล้วเขาก็บุกด้วยครับโอ้ดีนายโหดครับลารี่ เปิดวอชเชอร์ไว้ครับผม เจอไลออนโผล่มาอิงสเวลจังหวะนี้ครับ ปึ๊กเข้าไปปึ๊บว่าไงครับแม่ทางฝั่งมีโพชกาบอกเกมครับ ทางด้านลูนเลเวลไปต่อครับโท ฟู
Radiant's bottom tower is under attack.
ยังไงดีสิ ไล่จี้มาครับ มีโพชกาก็มานาไม่มีครับที่จะวาร์ปครับ แต่โทฟูก็ไม่ได้ตามต่อฮะกลับเข้าเลนดีกว่า
If you're looking for Radiant's bottom tower, hurry!
ดาโดของฝั่งควินครับผมครับเข้าไปไล่คอแลบครับเอาแล้วงานมาครับผม พออีนิกมาเลเวลเยอะนี่ summon เยอะ หมูเอาไม่อยู่ครับ ขวาน จ้วงไปก็มันไม่ใช่แบบลูกอีนิกมาที
Want Radiant's middle tower.
เดียวตายไงเขา
Radiant just
control ดีครับเซเลริ สองต่อสองครับตอนนี้
Radiant's middle tower.
ก็สเตนจะฟาร์มเอาเสีย timing ก็สเตนไปเยอะมังกี้คิงไหลมาครับพายมอสปริงไปบาเลไซฟ้าลงครับ stun เบรกไว้ก่อนแล้วตัดต้นไม้ครับแหมโดดต่อหน้าอย่างเงี้ยยาโทโร่ แต่ดาริโอสองจิตสองใจครับจะเอายังไงดีขวานเปิดเข้ามาครับ ยาโทโร่ต้องถอยก่อนครับเจอชิวแคลนมาโรลลิ่งทันเดอร์ไพมอรอยหยุดเบรกลูกบอลไว้ ไปต่อหรือเปล่าเออสไปครับรีแอคมาแบบรวดเร็วกับโทฟู จัดการนั่นคอแลปส์ไปฮะ
Want their middle tower?
เรียบร้อยโทฟูครับใส่นั่นลารี่ไปครับยังไงดีจะดีนายจะดีนายดีนายได้ด้วยกับโทฟูครับ
Radiant's middle tower.
และซอสบัคเคิลมา stun เบรกกันไว้ ดี เค พ่นไฟแปะพิษมาเฟลี่ไฟเออร์ปั๊มมาครับผม พิษ ดี เค พี ดี เค กัดครับผมกัดไม่ตายไปจากวันนี้โทฟูรอดไปได้ครับปิด damage ไม่ลงครับรารี่ครับ อิงสเวลเปิดมาจากวันนี้เมลฟิก stun เบรกไว้ใส่เล่นยาโทโร่วูคองคมานมาครับหมี พอหมีโดนแบลซอฟไปโซเเขาเปิดมาก็เอาโรลลิ่งกันเดอร์สตาร์ทเครื่องครับผมบอลเดสไซหยุดทางด้านฝั่งนี้การสตาร์ทเครื่องไม่ทันหมีตบตบแบบหนืดหนืดแบบไม่ได้ขยับครับเรียบร้อยไปครับยาโทโร่วอลคลายเปิดมาบุกต่อครับทำการตีป้อมกับคืนนะทางด้านทีมกาเดียเตอร์ มาครับรารี่ครับ stun เบรกไว้ครับยังไงดีอิงสเวลเปิดมาสเวนลาชิโอไปลึกเกิน ไปลึกเกิน ไปลึกเกินลึกเกินจะรับไหวครับดาราโยครับโอ้โห
Did Radiant's bottom tower just fall?
เพื่อน นี่ คนดันบ้านไม่มีใครพร้อมครับเลือดจะหมดฮะ ฝ่ายนี้ก็หักวอร์ดทิ้งไปก็โทฟู ขึ้นมาก็ควินกับทางด้านโทฟู วางระเบิดลง stun เกี่ยวมา stun ลงไว้โบกใส่นารารี่ครับแปลงร่างสวนมาเจอโซบลายครับล็อกไปต่อโรลลิงเดอร์มาแล้วแบล็คโคสวนไปจังหวะนี้ครับชุดใหญ่ไฟกระพริบมีราร่วงฮะ โรลลิงอันเดอร์ครับกิ้งในวูคองเกี่ยวแบบขอบขอบครับขอบชีสครับของควินควินหลบออกมาจากวูคองตอนนี้เอสครับนำร่องครับทางด้านฝั่งลูกหมีไปแล้วฟิงเกอร์อัปเดตโทฟูปิดลารี่ไปได้ฮะ
Dire's top tower is about to fall.
หกต่อสี่ครับตอนนี้กลาดิเอเตอร์กับนั่นสปิริตครับพี่ก็บอกแล้วตั้งแต่ตอนดาร์ว่ากลาดิเอเตอร์ครับแต่บีแซดให้สปิริตนะดิ ซอสบัคเคิลแทงมิลาครับแตกไปอีกหนึ่งฮะเงินนำหนึ่งเคครับทางด้านกลาดิเอเตอร์ เปิดมา stun ครับผมซอสบัคเคิลไปครับเฮกเปิดมาฮะ ทางด้านนี้ครับมิลาโดน pick off อีกแล้วครับ โผล่มากะว่าจะโซนครับผมแต่ว่าเขาพร้อมตลอดนะ stun รัวครับ damage เต็ม ของด้านฝั่งกลาดิเอเตอร์ครับตอนนี้โอบมาครับคอแลบเข้าไม่ได้หรือเปล่า มังกี้คิงก็ ต้องหาคน set up เพิ่มเยอะนะเพื่อที่จะวูคองครับ เข้าไปทีนี้โดนก่อนตลอดฮะวอร์ดสูงครับมองเห็นนั่นยาโทโร่ครับ ดาราโยรอเพื่อนมาเสริมก่อนหรือเปล่าครับถ้าเปิดไปนี่ อาจจะเป็นลมไม้เลยบัตรไซผลักไปครับโอ้ยโดนเกาะโดนเคลื่อนควินวาร์ปดักจากเอาโพสครับแม่ ปิดดีครับจังหวะนี้วอร์ดได้สวยครับทางด้านกลาดิเอเตอร์ไล่ต่อที่มิรา มิราผม กดวิ่งยาวๆครับผม
Tower is under attack.
เรียกที่เทรเชอร์
Carnage!
ด้านบนนี้เอสก็ตบครับผมมีโพชก้าไปอีกหนึ่งฮะ เจอพลังแห่งการเหนือดครับผมดิเบตแล้วก็นั่นออฟออฟโพชั่น โอ้โหเงียบ stun เปิดครับ เกี่ยวไว้ต่ออิงสเวลเปิดมา ซาเวตรอไล่ไปครับตีนั่นฝั่งคอแลบครับวูคองมาเต็มระบบใส่ด้านเอสเอสเดินไม่ออกครับเอสแตกพ่ายผมพ่อหมีลูกหมีไปด้วยฮะ แล้วโทฟูถอยมาจังหวะนี้ฝั่งมิราแบลซอฟมาไม่โดนดาวเทลโมงไว้ที่ด้านโดของไลออนไลออนโทฟูครับเรียบร้อยครับ เสียมีโพชก้าอย่างเดียวครับทางด้านฝั่งสปิริตครับทางด้านฝั่งกาลาดิเตอร์นี่เสียสองครับ Smoke ชน smoke ครับสเวนเปิดตัวก่อนฮะทางด้านหมีจะเข้ามา ล่อซื้อกันนิดหน่อยมีซาเวรอ แต่ยังไม่มีอังนิมชานะแล้วก็เปิดใส่ครับลูกหมีครับลูกหมีรับ skill มีนายเผาถางป่าออกไปครับแล้ว stun หมูครับ stun เคอเรียครับรอไปก่อนนะ แล้ว stun ขีป่าแล้วแบลซอฟเหยียบมาใส่รัชบอลรัชเจอข้างหน้าโดของฝั่งโซบายแต่ไม่สนใจครับเดินหน้าครับโจมตีธรรมดา double ครับ stun โอ้ Black Hole สวยครับเซเลรีแล้ว Rolling Thunder combo ฮะ ฟิงเกิลได้ฉีดผ่านเข้าไปยังไงต่อเรียบร้อยครับมีลาคอแลบลาลี่ก็แทงตัดต่อใส่มาโบชก้าครับ triple kill ของนั่นเอสไปเลยฮะ เดลโยรอดครับผม อุตสาโซบลาย double stun ครับเจอ Black Hole ก็ไปแบบเต็มดอกครับเรียบร้อยแล้วก็ขอบชีสครับวูคองเนี่ยกลางต่อไม่ได้ผมเจอ Rolling Thunder จากควินครับเสริมไปฮะ แตกพ่าย โอ้โหภัยความมั่น stun ยับไปใส่ครับดากอนไนท์ดึงมาโซบลายขึงไว้แล้วแบลซอฟเหยียบมาย้ำต่อมิในเผาเปิดไหมครับ แล้วไงดี roll up ไว้ครับทางด้านฝั่งควินควินรอสตาร์ทเครื่องหรือเปล่าซาเวรอเข้ามาจังหวะนี้ครับสเวนกระแทกเข้าหลังครับมิลาครับไปอีกหนึ่งฮะ เทคชี่เข้ามาแต่เพื่อนเข้าไม่ได้ว่าถ้าเพื่อนเข้ามาเยอะก็ใช้เวลาในการ kill เยอะโดน Black Hole ของด้านฝั่งอีนิกมาครับ และจังหวะนี้ลารี่เก็บ creep อยู่ครับผมจังหวะจะ surprise shot หรือเปล่าเข้าไม่ได้ครับต้องถอยกลับก่อนครับกลาดิเอเตอร์ ตอนนี้จะแอบกดหรือเปล่าครับแต่ damage เนี่ยปัญหาใหญ่ของด้านฝั่งสปีดฮะ จริงๆก็ damage เยอะแต่ว่าตัว set up นานๆให้มังกี้คิงตีฟรีไม่ค่อยมีฮะ Rolling Thunder start ทันด้วยครับอิงสเวล พยายามจะช่วยทางด้านยาโทโร่หักล้อมาครับผม โซบลายขึงเอาไว้ลากโซบลายออกไปก่อนฮะอ้าวไปจี้ทางด้านฝั่งนี้ครับดาวก็เธอ stun คู่มาครับสเวนปาดแนวหลังก็โบกหายไปต่อครับไล่ตามท่านโพชกาโพชกาน่าจะเป็นหลังนี้ว่าไง Black Hole แบบเต็มข้อเต็มระบบไปครับ ด้านนี้ลารี่ครับ เดินมาครับมานาหมดเจอไลออนดูดครับดูดสุดปอดดูดสุดปอดเรียบร้อยครับ unstable ของนั่นควินนะ เดลโยครับเข้ากลางต่อหรือเปล่า ยิงสเปลมาครับหนืดมาจากวันนี้ผลักออกครับหมีตบติดลากพอดีดอกสุดท้ายเรียบร้อยเดินไม่ออกครับโพชกา เมมหนักเลยฮะไม่ยอมปล่อยช่องไม่ยอม พลาดทุก timing เลยนะ Roshan Banner ต่อเลยครับ ผมว่าแผ่นหน้าน่าจะมีการปรับ Roshan Banner ครับ มันไม่ได้ Impact สักเท่าไหร่ต้องหาวิธีใช้ที่ Impact กว่านี้หน่อย มันยังดูแอบโง่อยู่ กอสเตนมาพุ่งครับเคลียร์ summon ออกโดดมาโมงจังหวะนี้วูคองครับแล้วเขา Midnight Pulse ครับผมแล้วก็ยอมเสียนั่น Aegis ไปครับ เอาละครับ บี เค บี ยังอยู่ครับเล่นจังหวะสองเปล่าดาลโย มินเนสพอลครับไว้แต่ลูกหมีนี่ซอยยิกเลยฮะ ตบดากอนไนท์กับนั่นเท็กชี่นี่เกือบเป็นลมครับแล้วเคลือบบ้านไล่ออกไปก่อนนะทางด้านฝั่งทีมเสร็จแล้วเอ้ายังไงดีก็แพงโกะแหลม position ครับสตาร์ทเครื่องติดหรือเปล่าแต่พุ่งออกไปได้ครับโทฟูนี่ค้ำด้วยการดูด mana แบบเต็มที่ครับแล้ว Black Hole เลยฮะไม่สนใจโดน silence ก็ช่างครับสอดเข้าแทงมาย้ำต่อเท็กชี่เดินไม่ออกครับเจอไลออนสแปมดูด mana เรื่อยๆฮะ ด้านนี้ stun เปิดไปเฮกย้ำ ถอยออกครับยาโทโร่โดน stun ย้ำต่อ โดนดูด mana เดินหนืดเรื่อยๆทางด้านฝั่งมิลาซื้อเกิดครับเท็กชี่โดนหมีตบและโดนแทงมาติดครับผมเรียบร้อยครับไม่ไหวครับแบบนี้ทางด้านคอแลบครับผมขยับไม่ได้เหมือนกันครับมีตัว stun มีตัวหนืดครับผมไลออนโดนโบกตายไปครับสเวนโดนโซบลายขึงไว้สเวนรอดหรือเปล่า double kill ของด้านฝั่งยาโทโร่ triple kill ยาโทโร่ครับแต่ mega creep ไปแล้วแล้ว จี จี คอไปเลยครับ สู้ต่อก็ไม่ไหวครับผมจบกันไปกลาเดียเตอร์ชนะไปก่อนในเกมแรกครับใสๆเอามาครับทางหน้าโดของฝั่ง Team Spirit กับกลาเดียเตอร์ครับผม เอาเป็นว่าเกมนี้ผมจะไม่เอ่อฟันธงไปทางไหนครับเพราะ บี แซด ให้ Team Spirit ไปนะ แต่ถ้า Team Spirit แพ้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดนเบรกสถิตินะครับไร้พ่ายครับ สามสิบกว่านัดนะครับผม
A wyvern's breath.
เฮ้ยกระโดดคืนเลือดครับ First Blood ครับผม ทางด้านฝั่งคอแลบมาถึงนี่เลยนะฮะเซเลริล่าคีป เกมยังตึงๆอยู่นะตอนนี้ lane phase ครับ ยังไม่เห็นคำว่าแตกนะ lane phase อุ้ย โดนหมีเหยียบ ยังดีที่โดดคืนเลือดได้ฮะ และด้านบนนี้เซเลรีก็บดคอแลบไปฮะเลนสลากออกอาละวาดครับผม สลากไล่ก็มีราครับเข้าถอยกลับไปส่วนควินนี่ creep score พอๆกันกับลารี่ฮะ ตรงนี้ครับฟรีสคูดามาต่อ Time Dilation ครับจะเคาะให้ติด Time Lock Time Lock ไหม ยาโทโร่ครับไม่ได้วิ่งไล่จี้ขนาดนั้นครับ ฝั่งนี้ครับมีโคลนเบรสครับคอยพลิกสถานการณ์ครับก็เลยไม่ได้ได้ต่อฮะ สลาก็ connect ไอตัวของแมกนัสฟาร์มได้อยู่นะ ใช้ Empower Free Battle Fury ครับ แล้วก็มุดล่างดำฟาร์ม Shadow Dance X Master Sport ไปจากวันนี้ครับบททางด้านกบซะหน่อยฮะ กบตายครับผม เดินเกมมาครับลารีครับ timing ดีครับ จังหวะ react warp ครับผมหน้าป้อมนะเมลฟิก stun ไปครับ Rolling Thunder มาชนพอดีครับ เอ้า เฮกเปิดทันแช็คเกิลทันต่อ ยังไงสิสอนเข้าแทงติดครับผมจังหวะนี้ทางด้านฝั่งควินยังเก็บลารี่ได้ครับ หนีไม่พ้นครับลารี่
Death for you, Akasha.
บอสไบมาชิลแคลสเอาเกาะครับ มีสติ๊กครับผม จี้ครับไซดันไมเดนเลเวลเยอะกว่าครับ ทางด้านฝั่งควิน บอสไบไปครับ แล้วก็ต้องถอยครับผมวันนี้ งงฮะ แปลกๆเฮกเปิดมาครับมีลาแชคเกิลล็อกไว้ซอลเคิลแทงสองครับ เคลือบให้แต่ว่าไม่ไหวครับ damage ของด้านโซนิกเวฟมันล้นนะ ไล่จี้มาใส่มิลาครับลูอินิกมาจะเปิด map ให้ซอลเคิลแทงอีกทีนึงก็ควินจัดการมิราคืนกลับมาได้ฮะ
Fools trade. Death.
ด้านนี้ครับอาร์ติกเบิร์นยิง ซอลเคิลแทงใส่ลารี่ครับลารี่รอ scream หรือเปล่าครับโทฟูครับอีกสามวิอีกวิเดียวดีนายทันไหมไม่ทันครับควิน ควินโดนชาโดว์สไตล์แล้วก็ฟอร์ดไบครับทางด้านฝั่งคอแลบจะเข้ามาเอ็กมาร์คทันหรือเปล่า ทอเลนน็อกไม่ถึงครับผม โอ้โหแล้วเติมขวดด้วยครับเซเลริมาเติมไวอีสปอร์ตแล้วเจอลูน ลูนเป็น อินวิสซะด้วยครับได้เล่นต่อฮะมีโพชกาโดนซัมมอนไล่แท็กอยู่ครับ ฝั่งบนนี้สลาครับผมเขามาไล่แต่มานาไม่พอที่จะเปิดชาโดว์แดนหรือเปล่า ปรับทางด้านเทรดอินก็ยังไม่พอโดนทอเลนน็อกอัพมาอีกทีหนึ่ง ยังไงดีสิอีกนิดเดียวโดนเฮกเปิดไปเรียบร้อยครับเดลัดโยครับเข้าไปได้สายนันยาโทโร่โดนวาร์ปซ้อนนะ จากทางฝั่งคอแลปส์ครับผม แล้วก็ชาแมนมิรา ซอลเคิลครับ ระเบิดทุกเลนครับผม แตกทุกเลนนะฮะ โรลลิ่งทันเดอร์ครับจังหวะนี้ เปิดมาชนครับควินจัดการฝั่งมิราครับวิ่งก็จี้คอแรป คอแรปถอยก่อนครับมองไม่เห็นครับกลางคืนครับ โดดมาจังหวะนี้อาร์ติกเบิร์นยิงครับแปะซ้ายแปะขวาแปะทุกคนครับเอา debuff ใส่เข้ามาเฮกเปิดมาที่ทางด้านฝั่งไวเวิร์น โกชิปแล้วก็ knock up มายาวต่อชนก็เต็มข้อหายครับโทฟู หกต่อห้าก็ตอนนี้โอกาสแพ้น้อยมาก โลริงมาครับควิน ตามหาครับไมเดนแล้วกันครับช็อคเวฟไล่ไปแต่ว่าใส่เลนดอมฮะ ถอยกลับก่อนควินเอ็กมาร์สปอร์ตมาครับที่นั่นเซเลริ มีเดอร์เคิร์ดไม่มีครับเวลห้าอยู่ฮะ โคเอมเบรสเคลือบให้ครับผมตึงๆครับตึงๆ ต้องอัด damage เวทให้หนักกว่านี้แชคเกิลจับล็อกไปครับ high ground ulti ควีนกรีดมาโดนสองตัวครับสับแตกเซเลริและโคโนมาสวยครับยาโทโร่ครับมีทางด้านงูนอกวงครับทำ damage ช่วยครับผม ยังไงดีควินครับแตกพ่ายไปสกีว่ากระชากมาต่อที่คอแลบแต่คอแลบครับเบดเมลมาเอ็กมาร์เดสปอร์ตครับดึงกันไว้แล้วก็ทอเลนนอกอัพมีลาจับล็อกมาต่ออีกทีหนึ่งทางด้านโดของฝั่งเอครับแตกพ่ายที่มันคิวของลาลี่ครับ โอ้โห เขามาครับผมแล้วโทโฟแตกไปครับโดนทางด้านฝั่งนี่ฮะควีนเพนจัดการครับ โฟร์แมนไว้ครับเงินบวกมาเป็น สองพันสี่ร้อย ครับเงินกลับมาเท่ากันอีกครั้งครับ ทางด้านฝั่ง Team Spirit ครับผมวิเคราะห์เหมือนแบบโปเกมอนแพ้ธาตุน่ะ แบบ ไฟ น้ำแพ้ไอไฟแพ้น้ำอะไรอย่างเงี้ยวิเคราะห์ไป smoke แตกครับวันนี้แทงแบบรวดเร็วครับแล้วก็ชิลแคสโรลลิ่งเดอร์เมลฟริกครับไม่ได้ขยับเลยฮะไม่ต้องโรลลิ่งเลยแบบนี้เข้ามาครับ ดารัตโยครับผมเบดเมลไม่สนใจครับ เอ็กมาร์กดึงมาชาโดแดนไว้ก่อนครับ อันติควีนกีดเดลโยโดดหลบครับผมโดนปี้อย่างหนักอัดขอบเทิร์นบาร์เคิลไป แล้ววินเทอร์เคิร์ดแนวหลังครับไมเดนล็อกทางด้านฝั่งชาแมนชาแมนครับผมวาง Serpent Ward ไปแล้ว Rolling Thunder ไหลมาคอแลบโดนเหลาครับผมเหลาไปมานาหมดครับเรียบร้อยครับลาลี่ก็แตกพ่ายผมเจอด้านฝั่งเอ็นครับโบกยับยับเลยฮะ อาร์ พี ยังไม่ได้ใช้ด้วยครับผมแล้วแถมเสาด้วยฮะ อิ่มอร่อยเงิน spike มาเป็น สาม เค ครับทางด้านฝั่งทีมกาเดียเตอร์ครับ เจอ สลากออกล่าครับมีโพชกา Freezing Field ครับ กด Shadow Dance ตีเลยครับแบบนี้อิ่มอร่อยจะ warp กลับ จะ warp กลับไม่ได้ผมมีโพชกาครับ สลากออกล่ากลางคืนนะครับมองเห็นไกล lane phase ระเบิดครับอันนี้ต้องทำใจ
Dire are scanning for
X Mark the Spot ครับทอร์เรนไปฮะ ฝั่งด้านนี้ฮิวมาต่อครับใส่นะครับเซเลลิแตกพ่ายผมดักได้ดีครับเป็นสิ่งที่สปิริตคาดหวังไว้ในการไล่จับรัวๆควีนเพนกังก้า เกมเมื่อกี้ก็โดนข่มไปแล้วว่าแบบสปิริตชนะครับผม เปิดมาครับลงไปครับชนครับมุมอร่อยครับมุมอร่อย มุมอร่อยขับขี่ปลอดภัยเรียบร้อยครับคอแลบฮะ เจอชุดใหญ่ครับ อาร์ พี ครับแล้วก็ Rolling Thunder ไม่ได้ขยับครับ ควีนเพนก็เสีย ulti ไปไม่ได้ช่วยอะไรมากมายครับอันนี้ แรงมากเลยครับอันนี้อันนี้แรงมาก กดมา Shadow Dance ครับผม ตีก็ไปใส่มิลาครับมิลาเรียบร้อยครับ สกีเวอร์กระชากมาจังหวะนี้ครับ จัดหนักครับผมมีโปชก้าครับผมโดนลักพาตัวรัวๆครับพลังแห่งฮาพูน
Is wrong.
โอ้โห กังก้าจ่อเข้าไปครับอยู่ที่เจอใครเจออินิกมาก่อนหรือเปล่าครับ บิงมาเฮกเลยครับทางด้านมิลาแล้วเปิดมา Serpent Ward ครับแชคเกิลจับล็อกไว้ยาโทโร่ค้ำแนวหลังโทฟูรีบ warp เอาโดนติ๊กมาจังหวะนี้ stun พอดีครับเรียบร้อยครับโทฟู ได้บวกมาสอง kill ครับทางด้านฝั่ง Team Spirit ครับการไล่จับตรงนี้
Scanning for enemies.
อุ้ยจะกระชากครับผมเมื่อกี้บิงสวนไปแล้วทางด้านควินเอ่อควีนออฟเพนครับ โอ้ยสลากโดดมาแล้วเชียวครับเกี่ยวเลยครับ slow แล้วเกี่ยวย้ำต่อเอาตายครับ X Mark the Spot ไปครับผมมีฟองสบู่ครับ กดทางด้านตัว skill หนึ่งล้างทิ้งง่ายๆครับสลาก อาร์ พี รวบควีนครับผมจังหวะนี้แล้วก็กระชากมาครับ หน่วงย้ำต่อ ulti พยายามจะดึงครับผมแล้วโคโนมาจังหวะนี้ก็ไปโดนสลากสลากเปิด Shadow Dance อยู่พอดีด้วยฮะควีนอเพนเรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้ยาโทโร่ครอบมาไปโดนเพื่อนครับเพื่อนสไลด์ไปพอดีแล้วยาโทโร่แตกพ่ายไปอีกหนึ่งครับสลากเกี่ยวมาครับเดินฟรีๆไปควินครับกระชากย้ำต่อ Rolling Thunder ชนใส่คอแลบหักล้อชนคอแลบคอแลบหักไปแล้วครับคอหักฮะ และจะโยนรอโดดแบบเน่งๆครับผมใส่ไปเต็มที่ด้านของไมเดนไมเดนไม่รอดครับผม โอ้ no เสียงมีแต่เก็บไว้ร้องครับผมเออ จะกระชากครับผมแต่จังหวะไม่เคลียร์เท่าไหร่ Winter Curse สวยครับโทฟู save ครับเอสก็พุ่งออกมาได้แต่โดนเอ็กมาร์กแล้วโคเอ็มเบสเคลือบต่อไม่เข้าครับไทเดอร์เวฟผลักอีกทีหนึ่ง พี เอส พี เอส แตกพ่ายครับผม เอาละจังหวะให้กาวก๊อตหรือเปล่า เจอไล่มาครับตอนแรกบอกว่านึกว่าจะกลับแล้วนะแต่ไม่กลับครับผมเรียบร้อยเลยครับ Black Hole แบบเต็มระบบฮะ โอ้โหอุตส่าห์ชมนะไม่โลภนะกำลังกลับแต่ไม่กลับ สลาเกี่ยวมาจากนี้ใส่เต็มครับที่หน้าตัวของฝั่งมิลามิลาละลายเรียบร้อยทันเดอร์เวฟเกี่ยวมาไม่โดนครับคอแลบ Winter Curse ครับผมสวนกับโกชิปมาครับจังหวะนี้ save ครับดัตโยสวยต่อกัดมาครับผมใส่เต็มที่นั่นควีนควีนลารี่ครับแตกพ่ายไปแล้วนี้ Torrent Storm กับสลากดครับ skill หนึ่งชนอย่างเดียวฮะ Torrent Storm คนเดียวโดดๆไม่มีคนตามอย่างนี้ไม่รอดครับคอแลบ เดินตัด smoke ชิวๆครับสลาก็มี บี เค บี ฮะ พิทโยไดเลยครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าไม่สนใจครับกดเสียนตีไปแล้วนะ กดดิเพเซอร์เครื่องผมแล้วก็กระชากไปเพื่อ react ครับผมทำการ save ไม่ไหวครับ บี เค บี ควีนไม่มีครับ บี เค บี แตกไปเลยครับ โอ้โห ยังไงต่อสับเน้นๆครับทางหน้านี้คอแลบครับผมวางสวนน้ำมา เดินสวนลำนะสวนเลนไปก่อน ด้านนี้โรลลิ่งเดอร์กิ้งแบบเพลินๆครับผมโพชก้าบอกส่วนคอแลบแตกพ่ายและชิโอเกียวครับ ยาโทโร่ถอยก่อนครับนี้เฟเลตวอยมีโครโนครับ ยังไงต่อ ซี เอส จัดการมิราไปแล้วแล้วชิโอตามต่อเจอทางบ้านมีโพชก้าผมเกี่ยวเน้นๆเรียบร้อยครับ double kill ก็อตไลท์ครับดารัตโย ดารัตโยครับผมสั่งเพื่อนครับดันบนเลยฮะโอ้โห commander ครับดูขีด map แบบเท่ๆครับ เข้มปัดเลยฮะแตกสี่ครับ Team Spirit เอาเดินแบบไม่กลัวแล้วครับสลากตอนนี้ ไซเลนเปิดมาใส่วอยแต่รีเอ็กแฮกไวครับตอนนี้ยังไงต่อโกชิปมาเช็คเกิลจับล็อกปิดสลากได้ไหมโอ้โหโดนไวเวิร์นเคลือบผมแล้วโคโนมาโดน Winter Curse ผมเคาน์เตอร์ในเคาน์เตอร์ อาร์ พี รวบสองโรลินเนอร์จัดหนักแล้วแบ็คโคมาวอปโป้คอปโป้ไปครับ แตกหมดเลยครับผมจังหวะนี้คนละรุ่นครับของมันต่างครับ จี จี คอครับ หมดดงครับผมแล้วทีมไว้ไปเลยเปล่า ปั้นแรมเพจให้พี่เอสด้วยปิดงานครับแม่รักกันจริงๆมาดูจังหวะอีกทีนึงครับ replay ครับ โอ้พี่โทฟูครับเคาน์เตอร์แบบตึงๆนะ รัชโยเดินมาครับผมไซเลนใส่ด้านยาโทโร่ครับจังหวะนี้ และเฮก reaction ไว้ครับผมมิลาแล้วก็โกชิปครับแจ็คเกิลจับล็อกต่อ โคเอนเบสเคลือบไว้ครับแล้วโคโนมา Winter Curse เลยฮะและ อาร์ พี รวบสองครับโรลลิ่งนั้นสตาร์ทเครื่องได้ลู่ใส่มิลาและลารี่ครับและแบ็คโคมาต่อทางด้านยาโทโร่สู้ไม่ไหวครับแตกพ่ายกันไป และเอสครับผมเอาต้าคิวไปแล้วครับเลี้ยงเลยฮะให้ทางฝั่งเอสครับผมเอาแรมเพจครับปิดงานไปจบเลยฮะ กราเดเตอร์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไปเจอทีม บี บี ครับ ส่วนฝั่งสปีดครับลงสายล่างฮะ มาแบบเปี่ยมไฟครับผม โอ้โห สามสิบต่อสิบสี่ครับ score kill ของ Team Spirit ดีนะเอาจริงพูดจากใจตรงๆครับผมแต่เงินของ Gladiator นั้นนำอยู่นะโดยตลอดครับแล้วก็โถมต่อฮะซึ่งจะเป็นภาพ สิบ นาทีถึง ยี่สิบ นาทีเนี่ยยังเป็นสปิริตครับที่ต้องฟาร์มฟื้น item อยู่ฮะโดยพอประมาณ จากตอนแรกเขาเรียกว่าจะใช้ Queen of Pain กับกังก้าเดินเกมนะแต่ว่าผิดแผนนะครับผมชิงจังหวะได้ดีกว่า Gladiator แต่ lane phase ดีกว่าด้วยแหละจบมา lane phase ชิวๆครับ ฮีโร่มันเคาน์เตอร์อยู่แล้วไงกังก้าคือไปเจอกับสลางนี่เล่นยากครับผมนะฮะและอีนิกมาพอเวลสี่เนี่ยคือก็คือเห็นผลอยู่แล้วว่ามันโกงนะ ก็คือถ้าไม่มี skill เคลียร์ลูกอีนิกมาจริงๆเนี่ย damage มัน stack มาเรื่อยๆลูกมันขยายมาเรื่อยๆฮะ เหนื่อยนะครับตรงนี้ สองศูนย์ กันไปครับ ยังไม่มีเกมสามครับในเพลย์ออฟครั้งนี้ฮะ แฟนๆสปีดครับผมก็ต้องเศร้าเหงาหงอยกันไปนะครับหยุดสถิติครับสามสิบกว่าแมตช์แล้วผมจำตัวเลขไม่ได้นะขออภัยครับ ไร้พ่ายได้จบลงแล้วครับในทัวร์นาเมนต์นี้ ชนะต่อเนื่องก็จบลงไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดไร้พ่ายนะครับสามสิบกว่าแมตช์ก็จบลงไปแล้วสปีดครับล่วงสายล่างส่วน Gladiator ครับไปเจอกับ บี บี ต่อนะครับในสายบน จี จี ครับ